โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 20 หมู่ 1 ตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร มีพื้นที่จำนวน 12 ไร่ เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2476 โดยท่านกำนันทรงธรรมและนางจำรัส บุรพรัตน์ ซึ่งบริจาคที่ดินจำนวน 10 ไร่ ต่อมาในปี 2537 นายแพทย์ไพศาลและคุณเตือนใจ บุรพรัตน์ ทายาทตระกูลบุรพรัตน์ ได้บริจาคที่ดินจำนวน 2 ไร่ ด้านทิศเหนือเพิ่มให้โรงเรียนรวมเป็นจำนวน 12 ไร่ โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนครั้งแรก เป็นอาคารชั้นเดียวใต้ถุนสูงกว้าง 8 เมตร ยาว 27 เมตร หลังคามุงด้วยสังกะสี 3 ห้องเรียน มีลูกกรงล้อมรอบ ซึ่งเป็นอาคารเรียนหลังแรก โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีอาคารเรียน 3 อาคาร อาคารอเนกประสงค์ ห้องพิเศษต่างๆ และแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องภาษาไทย ห้องภาษาอังกฤษ ห้องสังคมศึกษา ห้องดนตรี ห้องแสดงผลงาน เป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคารยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อหวั่น ได้ร่วมสมทบทุนสร้างห้องสมุด
หลวงพ่อหวั่น กุสลจิตโต
ตลอดระยะเวลา 88 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร ได้สร้างเยาวชนสู่สังคมคุณธรรม จากรุ่นสู่รุ่น ผ่านคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมและพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและการดำรงชีวิต
โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร มีการบริหารจัดการที่เน้นคุณภาพ
ปัจจุบันโรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการวิริศ ชื่นเรือง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 18 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 232 คน ระดับปฐมวัย จำนวน 3 ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา จำนวน 6 ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 3 ห้องเรียน นักเรียนได้ศึกษาเล่าเรียน โดยได้รับการดูแลและกำกับติดตามจากคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ทรงคุณวุฒิ และชุมชน โดยมีนายรุ่งโรจน์ บุรพรัตน์ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนภาคีเครือข่ายต่างๆ ร่วมพัฒนาโรงเรียน ทั้งนี้ยังมีการบริหารจัดการโรงเรียน โดยแบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่ายงาน ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล ตามโครงสร้างการบริหารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
วิสัยทัศน์โรงเรียน
โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยคำนึงถึงศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมให้มีมารยาทที่ดี และทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร มีการขับเคลื่อนและพัฒนางานดังนี้ จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้อำนวยแก่การเรียนรู้ มีความพร้อมทั้งด้านทรัพยากร วัสดุ เทคโนโลยี และทรัพยากรบุคคล สามารถจัดการศึกษาได้อย่างดี โดยที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี เช่น โครงการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และระบบความปลอดภัย โครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร เป็นต้น การจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีรูปแบบการจัดกิจกรรมเน้นแบบ Active Learning มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี เช่น โครงการ Open House เปิดบ้านวิชาการ โครงการพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพ และโครงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี เนื่องจากในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่จัดแบบออนไซต์ โดยเปลี่ยนรูปแบบเป็นออนแฮนด์และออนไลน์ เพราะมีข้อจำกัดการจัดกิจกรรม เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ตามมาตรการเฝ้าระวัง การพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา และทักษะชีวิต เน้นการอ่านออกเขียนได้ การสื่อสาร
แม่วัวตัวโต มอ มอ มอ
และคุณธรรมในด้านการรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง โดยที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี เช่น โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โครงการวันสำคัญ การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ได้ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการอบรมสัมมนาตามความสนใจ เพื่อนำมาพัฒนางานทั้งด้านการสอนและงานในหน้าที่พิเศษ ผลงานที่ประสบความสำเร็จได้แก่ ผลการทดสอบความสามารถทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นร้อยละ 3 ผลการทดสอบความสามารถทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นร้อยละ 3 และในรายวิชาภาษาไทย มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ 4 ปีติดต่อกัน ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็นที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนยังได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2564 และผลการประเมินอยู่ในระดับดีทั้ง 3 มาตรฐานใน 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร จัดการศึกษาที่สร้างทางเลือกอย่างหลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีเหตุผล ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจ ดังนี้ โรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการนำเสนอผลการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามทักษะการเรียนรู้ 3RS 8CS โดยมีการส่งเสริมและพัฒนาให้มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning คุณครูได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้พัฒนานวัตกรรมการสอนและส่งเข้าประกวดแข่งขันจนได้รับรางวัลต่างๆ ครูจรัสภัทร ได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ครูวนิดา
จริง
ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม โครงการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ประจำปีงบประมาณ 2564 ความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือของทุกๆฝ่ายที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนบุรพรัตน์วิทยาคาร ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพและสร้างคนดีให้แก่ชุมชน สังคม และบ้านเมืองต่อไป